คือราคาเข้าถึงได้ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ก็ราคามือสองจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน อืม
ดูคนขายให้ดีสอบถามให้เยอะครับ มันไม่ผิดหรอกซื้อที่ไหนก็ได้
สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับนุ้งนิกและพี่เต็นนะคะ ก็ไม่ได้ออกคลิปคู่นานแล้วเนาะ
นานมาก
อันนี้เป็นช่วงสิ้นปีนะคะ แล้วก็เหมือนหลายคนยังมีคำถามอยู่ เราก็เลยหยิบประเด็นที่น่าสนใจหนึ่งอย่างมาพูดคุยกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั้นก็คือเรื่อง
อยากได้ไอโฟนใช้ทั่วไป เน้นกล้องสวย แบตอึด งบจำกัด มีรุ่นไหนแนะนำบ้างคะ
อ่า คือมีลูกเพจเรามาคอมเมนต์อาจจะใน น่าจะใน YouTube มั้ง แล้วคอมเมนต์นี้น่าสนใจมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ ว่า iPhone ที่ถ่ายรูปสวยนะคะ แบตอึด ใช้งานทั่วไปงบประหยัดมีรุ่นไหนที่เราแนะนำบ้าง อ่ะ มาเริ่มกันเลยไหมคะ
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวย้อนความสักนิดนึงปกติแล้วเวลาที่เราทำคลิป
อ่ะโอเค
iMoD เนี่ยเรามักจะพูดถึงตัวสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด iPhone รุ่นล่าสุดเสมอนะหรือไม่ก็ย้อนกลับไปแค่ปีสองปี
อืม
เราไม่ค่อยพูดถึงตัว budget iPhone สักเท่าไหร่ว่าแบบเออมันมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างเราจะพูดถึงแต่รุ่นใหม่รีวิวแต่รุ่นใหม่คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะที่เราจะได้หยิบตัวรุ่นเก่ามาพูดคุยบ้างว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเหมาะสมที่จะซื้อมาใช้งานเป็นเครื่องหลักหรือเปล่านิดนึงคำว่าราคาเข้าถึงได้คือราคาเข้าถึงได้ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนเข้าถึงได้ในราคาที่ สามหมื่น บาทบางคนเข้าถึงได้ในราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทบางคนเข้าถึงได้ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเราก็เอากลางๆแล้วกันตรงนี้
ค่ะ
ก็คือในราคาประมาณสัก สองหมื่น บาทบวกลบจะอยู่โซนๆนั้น
อืม
เราก็จะแยกการพูดออกเป็นอยู่สองส่วนนะส่วนแรกก็คือเป็นมือหนึ่งที่ Apple ยังทำตลาดและยังขายอยู่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวมือสองที่เราสองคนเลือกมาแล้วว่าตัวนี้น่าซื้อจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวมือหนึ่งกันก่อนมือหนึ่งที่ Apple ขายในปัจจุบันมีอะไรบ้างนะจะมี iPhone SE สาม
ค่ะ
iPhone 14 iPhone 14 Plus ใช่ไหม iPhone สิบห้า สิบห้า Plus แล้วก็ iPhone สิบหก สิบหก Plus สิบหก Pro และ สิบหก Pro Max ตัดไปเลยก็คืออีตัวราคาแพงอ่ะสิบห้า
<coughs>
สิบหกนี่เราตัดไปเลยเพราะว่าราคามันสูงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มันจะเกิน สองหมื่น ไปแล้วราคาที่ยังวนๆอยู่กับ สองหมื่น ก็จะมีอะไรบ้าง iPhone SE รุ่นที่สาม
ถูกต้อง
และ iPhone 14 เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวแรกกันก่อนก็คือตัวนี้ครับ
ใช่
iPhone SE รุ่นที่สาม นุกนิก recap สเปคคร่าวๆก่อนเราจะไม่มาพูดสเปคจ๋านะแต่จะพูดถึงเรื่องสเปคคร่าวๆจุดเด่นของเขาแล้วก็มันเหมาะสมหรือเปล่าเราเริ่มตัวแรกกันก่อนคือตัว
อืม
iPhone SE รุ่นที่สามครับ
โอเคค่ะ iPhone SE รุ่นที่สาม ก็อย่างที่เห็นนะ ดีไซน์ก็ยังคงเป็นแบบเก่า ยังมีปุ่มโฮมอยู่เลยนะคะ แล้วก็กล้องหลังตัวเดียว
นี่กล้องหลังตัวเดียว
ถ้า ถ้า ถ้าเอาตามโจทย์ของเราก็คือถ่ายรูปสวยจริงๆ
อืม
iPhone นี่ถ่ายรูปสวยแทบทุกรุ่นเลยเนาะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเขามีกล้องมาให้ตัวเดียวเป็น สิบสอง
ใช่
ล้านพิกเซลนะคะ เวลาซูมหรือว่าเวลาอยากถ่ายอะไรชัดๆ มันก็อาจจะไม่เท่ารุ่นอื่นแต่ว่าสเปคภายในก็ถือยังใช้ได้
อืม
หนึ่งก็คือ ห้าจี เนาะ
อืม
ชิป เอ สิบห้า Bionic เหมือนกับ iPhone สิบสาม
ใช่
อ่า ใช่ แล้วก็ยังมีเรื่องของการพกพา บางคนยังชอบ iPhone ที่มีขนาดเล็กอยู่นะคะ แล้วก็อยากได้ที่ถ่ายรูปได้ใช้งานทั่วไป อันนี้ก็เหมาะที่ราคาต่ำกว่า สองหมื่น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยความจุเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์เนาะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หกพันเก้าร้อย บาท
โอเคแหละ ก็คือตัว iPhone SE
อืม
สาม เนี่ยมันจะอยู่ใน list ของ iPhone น่าซื้อเสมอ
อืม
แต่ถ้าถามว่าตอบโจทย์ในเรื่องของกล้องสวยไหมตอบ อ่าเรื่องของแบตอึดตอบไหมไม่ตอบ เพราะว่าส่วนตัวพี่เนี่ยก็คือใช้ตัว
ใช่ๆ
iPhone SE สาม มาก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็คือซื้อให้กับพ่อแม่ใช้งาน
อืม
ผลปรากฏก็คือตัวแบตเตอรี่หมดค่อนข้างเร็ว เพราะว่าตัวเครื่องมันมันดีไซน์มันจิ๋วอะ
ใช่ๆ
แบตเตอรี่มันก็ไม่ใหญ่ ดังนั้นถ้าจะซื้อใช้เป็นเครื่องหลักอันนี้ต้องพิจารณาให้ดี ต้องไปดูตัวเลือกอื่นๆนะ แต่ถ้างบจำกัดจริงๆ
ค่ะ
อยากได้เครื่องมือหนึ่งในราคาไม่เกิน สองหมื่น ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจก็ย้ำอีกที
อืม
เครื่องเล็กสเปคดี พกพาง่ายตัว iPhone SE สาม เนี่ยน่าสนใจนะครับต่อมาเป็น
ค่ะ
iPhone ตัวนี้ครับ iPhone 14 นี่ ไอที่เราถือเนี่ยเป็น iPhone 14 Plus นะแต่ว่าที่เราจะแนะนำก็คือตัว
ถูกต้อง
iPhone 14 เฉยๆ
อืม
ซึ่ง Apple ขายอยู่ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ไป ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ สองสองหมื่นต้นๆ
ประมาณนี้ค่ะ
บวกลบก็คือ
อืม
ได้มือหนึ่ง
ใช่
อ่าคือดีไซน์สวยแบบนี้เลย ข้อดีของตัว iPhone 14 นะครับ ก็คือมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นหน้าจอ
ถูก
โอ แอล อี ดี
ค่ะ
แต่อีตัวเนี้ย iPhone SE สาม ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี อยู่นะ ความแตกต่างคือเห็นแตกต่างกันอย่างได้ชัด เพราะหน้าจอ โอ แอล อี ดี มันจะชัดกว่า สีดำเป็นสีดำกว่า คมชัด สีสดกว่านะครับ ดังนั้นก็คือใครอยากได้หน้าจอที่ใหญ่กว่า สเปคของหน้าจอที่ดีกว่า ก็คือมาดูตัว
ค่ะ
iPhone 14 iPhone 14 มาพร้อมไฮไลท์อะไรอื่นบ้างนะนี่
ก็จะเป็นชิป เอ สิบห้า Bionic เหมือนกันค่ะ แต่หน้าจอเนี่ยก็อย่างที่พี่เต้นบอกไปเนาะโอ
อืม
แอล อี ดี แล้วก็เป็น Ceramic Shield ด้วยก็อาจจะแข็งแกร่งกว่า iPhone รุ่นเก่าๆนิดนึง จริงๆ Ceramic Shield ใช้ตั้งแต่ iPhone สิบสอง แล้ว
ใช่
ก็จอแข็งแกร่งขึ้นเนาะ แล้วก็กล้องหลังมีสอง
อืมนี่
ตัว เออ วางแบบแนวทะแยงนะคะ กล้องหลักเนี่ย สิบสอง ล้านพิกเซล ก็มีกล้อง Ultra Wide มาให้ด้วย อ่า
ใช่ มีกล้องสองตัวครับ ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องเนี่ยของ iPhone 14 มันเหนือกว่า
ค่ะ อืม
iPhone SE สาม อยู่แล้ว เพราะว่ากล้องของ
ใช่
iPhone 14 เขามีกล้องหลังถึงสองตัว
อืม
มี Wide กับ Ultra Wide ถ่ายภาพทั้งมุมแคบมุมกว้างถ่ายออกมาได้ดี
ใช่ๆอืม
แล้วก็ชิปก็ดูดีกว่าด้วยนะ อ่าเรื่องของ เรื่องของแรมพวกนี้มันก็เท่ากันอยู่ใช่ป่ะ ตัว iPhone เออสมัยก่อนเนี่ย iPhone ก็แรมไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น
พอๆกันค่ะ อืม
ดังนั้นก็คือเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานอ่ะ ผมมองว่าอีกสองตัวนี้ยังพอๆกัน แต่เรื่องของกล้องเรื่องของหน้าจอเรื่องของแบตก็ตัว สิบสี่ นี้ดีกว่า แต่ด้วยราคามันอยู่ที่
ใช่
สองหมื่นสองพัน อ่ะ มันก็ถือว่าเกินงบไปประมาณสัก
อืม
สองพัน บาท
ค่ะ
ทีนี้ iPhone 14 เนี่ยมีประเด็นนะ iPhone 14 เนี่ย Apple ยังทำตลาดอยู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เป็น iPhone ที่ Apple ยังขายอยู่นะครับ แต่ iPhone 14 เนี่ยเปิดมา สองสาม ปีแล้ว เปิดมานานแล้ว
ถูก
แต่ Apple ยังทำตลาดอยู่ ดังนั้น iPhone 14 ก็จะยังมีมือสองที่ขายอยู่นะ
ใช่แล้วใช่ๆ
อ่า มือสองของ iPhone 14 หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยที่ไปเช็คราคาดู ราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นหกพัน ถึง หมื่นแปดพัน จะอยู่แถวนั้นแหละสามารถไปหาซื้อได้มือสอง ดังนั้นก็คือถ้าใครสนใจอยากได้ iPhone 14 แล้วไม่ไหวกับมือหนึ่งในราคา สองหมื่นสองพัน บาทเนี่ย ก็ไปดูมือสองได้
อืม
สิบสี่
ถูก
มือสองก็มีขายเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำจริงๆนะ ถ้าอยากได้ สิบสี่ จริงอ่ะไปดูมือสอง เพราะว่าถึงแม้มันจะสักปีสองปีแล้วอ่ะ แต่มันไม่ได้เก่ามากไง
ค่ะ
เออ คือการเสื่อมสภาพของอุปกรณ์ก็ยังจะยังน้อยมากๆครับ แบตเตอรี่ถ้าถามว่าเสื่อมมากไหม ผมว่ามันจะยังเวียนอยู่ที่แบบอาจจะอยู่ที่สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็พอใช้ได้
อืม
ถ้า ซื้อมาแล้วแบตเสื่อมก็เอาไปเปลี่ยนได้มันก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับ
ถูกต้อง
iPhone 14 ย้ำอีกที ใครอยากได้จริงๆ ไปมือสองนะครับสำหรับ iPhone 14 นะอ่ะอันนี้ก็คือเป็น
อืม
iPhone รุ่นที่ Apple ยังทำตลาดอยู่และยังขายอยู่นะ มันจะมีทั้งตัว Apple ครับ ตัวแทนจำหน่ายและเครือข่ายมือถือที่เขายังทำตลาดของพวกนี้ บางรุ่นเนี่ยถึงแม้ Apple เลิกขายไปแล้ว แต่ตัวแทนจำหน่ายเขาก็ทำตลาดอยู่มาพร้อมโปรโมชั่นด้วย เครือข่ายมือถือก็ทำเราจะไม่หยิบมาพูดตรงนี้เพราะว่ามันมีโปรเยอะอะตรงนี้ มันมีทั้งแบบถูกสุดกับรับได้ติดโปรกี่ปีกี่เดือนเยอะมากครับรายละเอียดเราไม่สามารถยัดในคลิปนี้ได้
ค่ะ อื ม
ดังนั้นเราจะพูดถึงตัวหลักๆก็พอนะอ่ะอันนี้ก็คือตัวมือหนึ่งที่ที่คิดว่ายังยังพอไปได้ ต่อมาจะเป็นหนึ่งสิ่งที่ที่เราหาข้อมูลมาแล้วก็น่าสนใจ
อืม
ก็คือเป็น
ค่ะ
iPhone มือ สอง ราคาเข้าถึงได้ก็คืองบประมาณสัก สองหมื่น บาทที่น่าซื้ออยู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ควบไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ยข้อมูลตัวนี้ครับผมอ้างอิงมาจากอ่าเพจหรือว่ากลุ่มของ iPhone Marketplace ของเรานี่เอง ซึ่งข้อมูลเยอะมากเขามีการซื้อขายของในนั้นเยอะมากครับ
อืม
มี iPhone เกือบทุกรุ่นเลยนะ มีตั้งแต่นู่นเลยครับ iPhone แปด ก็ยังมีขายอยู่นะที่เป็นมือ สอง ยันจนถึงตัว iPhone สิบหก รุ่นล่าสุดก็มีอ่ะแต่ว่าเหมือนเดิมครับ
อืม
ตัดหัวตัดท้ายออก iPhone สิบห้า สิบหก มันเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปปี สอง ปี สิบหก ก็คือเพิ่งเปิดตัวปีนี้ ดังนั้นมือ สอง ที่ขายราคามันลงไปนิดเดียวเอง เราไม่พูดถึงแล้วกัน ลงไปนิดลงไปนิดเดียวก็คือมันก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่า สามหมื่น อยู่แล้วเนี่ยมันมันไม่ได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็น iPhone รุ่นเก่าที่เราจะตัดออกจาก list ที่เราเลือกมานั่นก็คือ สิบเอ็ด ลงไป
ค่ะ
สิบเอ็ด ลงไปเนี่ยเพราะว่า สิบเอ็ด เนี่ยมันสเปคเก่ามากละมันมันรับไม่ได้ละ
มาก
เท็น เอส ก็เก่าก็เก่ามากมีโอกาสที่จะไม่ได้ไปต่อ
อืม
iOS ในปี สอง ปีข้างหน้าด้วย เราก็เลยไม่หยิบมาพูดเนาะเราจะหยิบตัวตั้งแต่ iPhone สิบสอง ขึ้นมาแล้วกัน แล้วว่าเออแบบตัวไหนมันน่าสนใจ เราได้เลือกมาละเป็น Top List อยู่ สาม อัน เป็น สาม อันดับที่น่าซื้อนะ เดี๋ยวเราจะไล่จากอันดับ สาม ไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะอันดับ
ค่ะ
สาม ที่เราเลือกมาก็คือ
อันดับที่ สาม ก็คือ iPhone 13 ค่ะ
อืม
ก็ราคามือสองในตลาดตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน
ใช
ที่นิกเจอนะ
่ อืม
ก็ประมาณนี้ส่วนสเปคเนี่ยก็ถือว่าเป็น iPhone รุ่นที่ค่อนข้างจะใหม่อยู่เนาะ เพราะเปิดตัวไม่กี่ปี แล้วก็ได้กล้องคู่ด้วยสำหรับคนที่จะเอาไปถ่ายรูปได้ทั้ง Wide Ultra Wide รองรับ Night Mode มี Cinematic Mode ในการถ่ายวิดีโอมาให้ด้วย ถ่ายโฟร์เค
อืม
ได้นะคะ iPhone 13 เนี่ย แล้วก็ชิป เอ สิบห้า Bionic นะคะ ที่สำคัญเล่นเกม รองรับ ห้าจี หน้าจอ โอ แอล อี ดี สวย แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุด สิบเก้า ชั่วโมงในการดูวิดีโอ
ใช่ ก็ iPhone 13 เฉยๆเนี่ยมันเป็นหนึ่ง iPhone ที่ทำตลาดได้ดีมาก ถ้าย้อนกลับไป
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะอัปเกรดจากตัว
อืม
iPhone สิบสอง ไม่มาก แต่ด้วยสเปคที่มันเหนือกว่า เราก็ตัดตัว
อืม
สิบสอง ทิ้งไปเลยนะครับ
ใช่
สิบสาม เนี่ยมันเป็นหนึ่งสิ่งที่ปรับดีไซน์กล้องใช่ป่ะ จากกล้องหลัง
อืม
สอง ตัวแนวตั้งมาเป็นกล้องหลังแนวทะแยง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ใช้มาจนถึงตัวในสัก iPhone 14 นี่มั้ง iPhone 13 เนี่ยหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยอันนี้คือแนะนำนะ ถ้าใครอยากได้มือสอง มันก็มีขายอยู่เหมือนที่นี่บอกก็คือที่ผมไปเช็คดูนะ ราคาก็จะอยู่สัก หมื่นสามพัน ถึ ประมาณประมาณนี้บวกลบ
ถูกต้อง
แล้วก็ด้วยมันเป็นปีที่มันยังไม่ได้เก่ามาก ซื้อมาเอาไปเปลี่ยนแบตก็สามารถใช้ต่อได้นะครับสำหรับคนที่งบจำกัดจริงๆ ถ้าตอบเรื่องของกล้องสวยตอบ
อืม
แบตอึดไหมพี่ตอบได้ เพราะว่าภรรยาพี่ใช้อยู่นะ
อืม อ๋อ เป็นไงคะ?
ซื้อให้ตอนนั้นณตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่ทั้งแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าใช้งานได้ทั้งวัน
อืม
แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยแบตเตอรี่ยังไม่เสื่อมเลยยังใช้ต่อเนื่องได้ดังนั้น
อืม
iPhone 13 เนี่ยเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ และส่วนตัวที่พี่ชอบก็คือสีชมพูของเขา
ค่ะ
มันสวยนะเออ
อาน่ารักมาก
มันสวยมากตอนที่ตอนที่เขาเปิดตัวมา
ค่ะ
มันก็น่าสนใจมากสำหรับตัว iPhone 13 นะครับ ก็ตอบทั้งสองเรื่องทั้งแบตแล้วก็กล้องสวยนะ
กล้องใช่
อ่า โอเค ต่อมาอันดับที่สองที่เราเลือกมาก็คือ
เป็น iPhone 14 Plus ค่ะทุกคน
นี่
ก็ถ้าเป็นราคามือสองในตลาดตอนนี้นะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกซื้อความจุหรือว่าสภาพเครื่องแบบไหนก็ลองดูกันดีๆ
อืม อืม
ก็อย่างที่เห็นนะคะ ด้วยความ Plus เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึด ก็จะไปตรงกับโจทย์ที่ถามมาพอดีว่าอยากได้ iPhone ที่ถ่ายรูปสวยแถมแบตอึด คือ iPhone รุ่น Plus เนี่ยเคยใช้งานมาก่อนนะคะ แบตเขาอึดจริงก็ใช้ได้ทั้งวัน ยิ่งเป็นคนชอบถ่ายรูปก็ไม่ต้องชาร์จบ่อยค่ะ
ใช่
อืม
ข้อดีของเขาก็คือ สิบสี่ plus หน้าจอมันใหญ่
อืม ถูกต้อง
แล้วน้ำหนักมันเบาเมื่อเทียบกับตัวรุ่น Pro นะ
ใช่ๆ
รุ่น Pro เนี่ยถึงแม้จะเป็นสมาร์ทโฟนที่จอใหญ่ แต่จะหนักกว่าตัว
อืม
Plus ค่อนข้างพอสมควรเลย
อืม
จอใหญ่เบาแต่พกพาสะดวก ไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
สิบสี่ Plus นี่ตอบโจทย์แน่ กล้องก็สวย
อืม
อ่า หน้าจอก็ใหญ่ แบตเตอรี่ก็อึด ใครที่หาสมาร์ทโฟนตัวนี้อยู่หรือว่า iPhone รุ่นนี้อยู่ผมแนะนำมือสองก็ราคาเข้าถึงได้ เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลย สิบสี่ สิบสี่ Plus ที่ Apple ขายอยู่มือหนึ่งเนี่ยราคามันสูงมากนะ
ค่ะ
เออถ้าอยากได้จริงๆก็ให้ไปดูมือสอง
อืม
ก็ตอบทั้งสองเรื่องเลยทั้งเรื่องกล้องแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่
ถูกต้อง ค่ะ
ตัวนี้นุ๊กนิกใช้มาโดยตรงเขาเคยอวยไว้หลายคลิปแล้วครับ ว่าแบบมันดีขนาดไหน่
<chuckles> ใชๆ
อ่าเนาะดังนั้นก็ตัวนี้น่าสนใจ
อืม
ถามว่า สิบ สิบสี่ plus กับ สิบห้า plus ต่างกันเยอะไหมมันก็ต่างนะ แต่แต่นิดเดียวอะด้วยราคามือสองของ สิบสี่ plus ที่มันถูกกว่า สิบห้า plus มากๆเนี่ย
ถูกต้อง
ผมแนะนำว่ามา สิบสี่ plus เถอะสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนจอใหญ่แบตอึดนะ
ถูกต้อง ค่ะ
iPhone จอใหญ่แบตอึดก็ สิบสี่ plus จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาแล้วก็อันดับหนึ่งของเราที่เราเลือกมาอันนี้เห็นเห็นพ้องต้องกันนะครับผมก็ไปทำการบ้านมาเหมือนกัน
อืม ใช่ ถูกต้อง
ก็คือตัวนี้เลยนี่
เป็น iPhone 13 Pro Max นะคะ ซึ่งราคามือสองในตลาดตอนนี้นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่เกินสองหมื่น
อืม ถูกมาก
ถูกจริง
และสเปคดีมาก
แล้วได้รุ่น Pro ด้วย
ใช่
ค่ะ
คือถ้าเราเทียบความคุ้มค่าระหว่างตัว
อืม
iPhone 14 Plus อันดับสอง กับ iPhone 13 Pro Max อันดับหนึ่ง
จริง อืม ใช่
มันมีความต่างกันเยอะมากเลยนะ
ๆ อา
อย่างแรกถึงแม้ว่า สิบสี่ Plus เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่า
ค่ะ
แต่สเปคของตัว สิบสาม Pro Max เนี่ยดีกว่านะ
อืม
มีเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือที่เห็นได้ชัดคือเรื่องของกล้องหลัง กล้องหลังของ สิบสาม Pro Max เขามีทั้งสามตัว ทั้งสามตัวป่ะ
ถูกต้อง
ตัว สิบสี่ Plus มีแค่สองตัว อันนี้มี telephoto ด้วย ถ่าย portrait สวยมาก
ค่ะ
ถ่าย ultra wide ก็สวย ถ่ายกล้องธรรมดากล้อง wide ก็สวย
อืม
อย่างที่สองก็คือเรื่องของหน้าจอครับ iPhone รุ่น Pro เนาะ แน่นอนเข้ามาพร้อมกับหน้าจอ ProMotion Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ โอ้โห
ค่ะ
ลื่นๆ ถ้าใช้ตัวรุ่น Pro มาก่อนแล้วกลับมาใช้รุ่นธรรมดาตรงนี้โอ้ รับไม่ได้ มันดูเหมือนกระตุกนะครับ
อา
ตัว สิบสาม Pro Max ยังไงก็ดีกว่าในเรื่องของหน้าจอ
ถูกต้อง
เรื่องของชิปประมวลผลก็ดีกว่า ตัวนี้มันเป็นตัวอ่าตัว
ค่ะ
Pro เนาะ
ใช่
การเล่นก็แรงกว่า ตัวนี้ใช้ชิปอะไรนะ
เอ สิบห้า แต่ว่าได้ ซี พี ยู สี่ core แต่อันนู้น
อ่า
เอ สิบห้า เหมือนกัน แต่ได้ ห้า core
นะมันคือมันคือมันอัปเกรดตัวตัว
อา
ซี พี ยู จี พี ยู ที่มันดีกว่าการเล่นเกมการใช้งานต่อเนื่องหนักก็ดีกว่า
ใช่ๆ
การจัดการแบตเตอรี่ก็ดีกว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่า Apple เนี่ยจะเคลมว่า iPhone 14 Plus เป็น iPhone รุ่นที่แบตอึดมากๆอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวเคยใช้
อืม
สิบสาม Pro Max มาก่อน มันก็อึดกว่านะ
ถูกถูกต้อง
เออการใช้งานต่างๆนะครับรวมถึงตัววัสดุนี่ถ้าเราสังเกตดู
ค่ะ
ถ้าเป็นตัว iPhone รุ่น Plus ธรรมดาเนาะเขาได้ใช้กรอบอลูมิเนียมใช่ป่ะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro Max เนี่ยของตัว iPhone สิบสาม Pro Max ใช้กรอบสแตนเลสซึ่งเงางามและสวยพรีเมียมมาก
ถูกต้อง
และที่สำคัญก็คือสีตัวนี้ครับ สีของ Sierra Blue
ค่ะ
โอ้โห สวยจริงๆนะ ตัวนี้ครับวัสดุมันก็ค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
ความพรีเมียมก็แตกต่างกัน ดังนั้นตัว iPhone 13 Pro Max ก็อยู่มาใน list อันดับหนึ่งของ iPhone มือสอง
อา
ราคาเข้าถึงได้ที่เราแนะนำตอบโจทย์ทั้งเรื่องของแบตเตอรี่
ค่ะ
และเรื่องของกล้องโดยเฉพาะเรื่องของหน้าจอนี้ผมเน้นย้ำจริงๆว่าตัวนี้น่าสนใจ
อืม
ตอนนี้ตัว สิบสาม Pro Max นี่ราคาเท่าไหร่นะ ที่เราดูใน Marketplace อะ
ประมาณ หมื่นห้า ถึง หมื่นเก้า เอง
เห็นป่ะราคามันก็ใกล้ๆกันเลยนะใกล้ๆกันเลยใกล้ๆกันเลยดังนั้นก็คือถ้าใครจะซื้อให้มันคุ้มค่าจริงๆเนี่ยผมแนะนำ
ค่ะ ใกล้มาก
สิบสาม Pro Max เถอะมือสองนะ
ใช่ๆ
ส่วน สิบสี่ Pro Max ผมว่ามันก็ใกล้ๆกันนะสเปคใกล้ๆกันมี
อืม
Dynamic Island แล้วไงอ่ะใช่ป่ะตัวนี้มันก็โอเคใช้ได้อยู่
ใช่ อืม
ราคาก็ต่างกันพอสมควรนะระหว่างตัว สิบสี่ Pro Max กับ สิบสาม Pro Max มือสอง
ค่ะ
โอ้ใครจะคิดว่าตัวรุ่น Pro Max รุ่นท็อปเนี่ยราคาจะไม่ถึง สองหมื่น ตรงนี้แล้วก็มาทำตลาดได้ในปี
จริง ๆ
สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ
อืม
ดังนั้นก็ตัวนี้ครับน่าสนใจจริงๆอ่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากเรานะเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone รุ่นราคาเข้าถึงได้ที่กล้องดีแบตอึด
ค่ะ
อ่ะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมที่อยู่นอก list ของเราที่ยังแนะนำอยู่ยังพอไปได้อยู่มีป่ะ
อย่างอื่นเหรออุ๊ย
อืม
ก็เลือกยากอยู่ อะ สมมุติว่าใครแบบราคาแบบมีเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่น บวกลบ
อืม อืม
ก็ยังจะมีพวก iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง
อืม
Pro Max อันเนี้ยน่าสนใจอยู่นะ
นี่นี่เรามีตรงนี้เลยนี่สอง
เออ ใช่ๆๆ
Pro Max นี่
อันนี้งบหมื่นนะ หลักหมื่น
อืม
อา ก็สเปกก็รองรับ ห้าจี ค่ะ ถ้าเป็นสิบสอง
ใช่
Pro Max อันนี้ได้ สาม เลน มี Night Mode ทุกเลน อา แล้วก็แบตอึด แน่นอนว่าเครื่องเขาใหญ่อะ เขาใส่แบตมาเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หน้าจอใหญ่ด้วย อา
คืออย่างนี้ความเห็นของผมนะถ้าเราจะซื้อ
อืม
iPhone มือสองแล้วเรามีงบไม่เกิน สองหมื่น
ค่ะ
อย่ามองรุ่นธรรมดาให้มองรุ่น
อืม ๆ
Plus กับรุ่น
ใช่
Pro ไว้ก่อนโดยเฉพาะรุ่น
ใช่
Pro เนี่ยมองไว้แม้ iPhone มันจะเก่าจะเป็น สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max
อื ม
สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max แม้กระทั่ง สิบสี่ Pro และ สิบสี่ Pro Max ตัวนี้ราคามือสองมัน drop ไปเยอะมากมันจะอยู่ในช่วงเนี้ยไม่เกิน สองหมื่น หรือ สองหมื่น บวกลบอย่างเงี้ยมันก็มันก็เข้าถึงได้นะครับแล้วได้สเปคที่ดีมากแล้วถ้าเราโชคดีได้ตัวเครื่องสภาพดีแบตเตอรี่สุขภาพแบตยังโอเคอยู่คือเกิน
ใช่
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ขึ้นไป แล้วก็ตัวเครื่องไม่ได้ถูกผ่านผ่านการใช้งานมาเยอะ ตัวนี้ก็น่าสนใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่า iPhone พวกนี้ขายในราคาเริ่มต้นที่อยู่ประมาณนี้แต่ถ้ามันมีรุ่นที่ความจุสูงนะตรงนี้อย่างเช่นแบบ สองร้อยห้าสิบหกกิก ห้าร้อยสิบสองกิก แล้วเขาลดราคาลงมาคนที่เขาอยากขายต่อ
อา
ให้ราคามันอยู่ในประมาณสักสองหมื่นกว่ามันดีนะ เพราะว่านอกจากตัวสเปคดีแล้วเนี่ยพื้นที่ความจุก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ที่ต้องที่ต้องมอง
ใช่
ยกตัวอย่างอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ตัว iPhone อ่าความจุ ห้าร้อยสิบสองกิก
อืม
อาจจะใช้แบบตัวสเปคใหม่ๆหน่อย แต่ถ้าแบบเราอยากไปได้ตัวมือสองที่มันดีกว่า แล้วไปดูที่ดีกว่า แล้วเราไปเลือกความจุที่มันต่ำกว่ามันก็ไม่คุ้มนะ
ค่ะ
เออนะเรื่องความจุก็เป็นเรื่องสำคัญ ต่อมาก็คือเรื่องจุดพิจารณาอื่นก็คือเรื่องของเราต้องถามคนขายเราด้วย ว่าเขาซื้อเครื่องนั้นเนี่ยมาตั้งแต่ตอนไหนทำไมพี่ถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่าอย่างเช่น
อืม
iPhone 14 อย่างเงี้ย สิบสี่ สิบสี่ Plus มันเปิดตัวมานานก็จริง แต่ว่าบางเครื่องเขาอาจจะเพิ่งซื้อก็ได้
ค่ะ
เขาอาจจะเพิ่งซื้อเมื่อต้นปีก็ได้ แล้วแล้วมาเทขายมือสองอย่างเงี้ย
อ๋อ อาๆ
อันนี้น่าซื้อเพราะว่าเขาเพิ่งซื้อ แต่ถ้ามันเป็น iPhone รุ่นเก่ามากๆอย่างเช่น iPhone สิบเอ็ด อย่างเงี้ยเขาซื้อมาตั้งแต่ day one ของการเปิดขายอย่างเงี้ยมันก็เก่าเกินไปอันนี้ก็ไม่เหมาะก็ถามว่าซื้อได้ไหมก็ได้
จริงจริง
ถ้าแบบราคาแบบ
อืม
สามสี่ พันเอามาเป็นเครื่องสำรองอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าแบบอยากได้แบบที่มันใช้งานได้จริงๆอ่ะแนะนำให้คุยกับคนขายว่าเขาซื้อเครื่องนั้นเมื่อไหร่ บางครั้งเหมือนที่ผมบอกเครื่องเก่าก็จริง แต่ว่ามันเป็นเครื่องที่ทางตัวแทนเข้ามาทำโปรโมชั่น มันก็ถือว่าเป็นเครื่องใหม่อยู่นะอ่าเพราะว่ามันถูกเปิดใช้งานมาแค่ปี
อืม ค่ะ
สอง ปีก็ถือว่าใหม่อยู่นะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของการรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตเนาะเพราะณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ
iOS สิบแปด ก็จะเป็นตัว iPhone SE สอง ขึ้นไป และจะเป็นตัว
อืม
iPhone เท็น เอส ขึ้นไปที่รองรับ ถ้าเราอยากไปต่อกับ iOS แล้วก็ใช้งานฟีเจอร์ใหม่ได้บ้างเนี่ยก็ควรจะมอง สิบสอง ขึ้นจะดีกว่า เพราะว่า เท็น เอส แล้วก็ สิบเอ็ด เนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเออปี สอง ปีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับ รวมถึงตัวพอร์ตด้วย เพราะณปัจจุบันเนี่ย iPhone ที่เราหยิบมาพูดกันทั้งหมดในวันนี้นะยังเป็นพอร์ต Lightning อยู่เลย
ถูกต้อง
ยังไม่เป็นยู เอส บี ซี อยู่เลย ซึ่งมันเป็นพอร์ตที่เก่าแล้วดังนั้นในอนาคตถ้าเป็นอุปกรณ์เสริม gadget ต่างๆที่ออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะมามีแนวโน้มเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี มากขึ้นนะครับ
อืม ๆ
ก็ถ้าใครกังวลเรื่องนี้ก็พิจารณาให้ดี มันไม่ผิดหรอกครับว่าเราจะซื้อมือถือเครื่องใหม่หรือว่ามือสองไม่ผิดมันอยู่ที่การใช้งานของเราอยู่ที่งบประมาณของเราดังนั้นก็คือข้อมูลที่เรานำเสนอตรงนี้มันเป็นหนึ่งสิ่งที่เราได้กลั่นกรองมาแล้วว่ารุ่นไหนน่าซื้อรุ่นไหนเหมาะกับ budget phone บ้างณตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับปีหน้ามันอาจจะเปลี่ยนก็ได้อย่างเช่นตัว iPhone SE รุ่นที่สามเนี้ย
ค่ะ
เราพูดสดิบดีเลยมันก็มีข่าวลือว่าในช่วงของเดือนมีนาคมปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า iPhone SE สี่ รุ่นใหม่จะออกมาซึ่งจะใช้ดีไซน์เหมือนกับตัวนี้ตัว iPhone สิบสี่
อา
แต่มีกล้องหลังตัวเดียวใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี
ค่ะ
ไอตัวนี้มันอาจจะไม่เป็น iPhone ที่คุ้มค่าอีกต่อไปแล้วก็ได้นะ
ถูกต้อง
เออเพราะว่าจะมีรุ่นใหม่เปิดตัวดังนั้นก็ติดตามข่าวสารให้ดีครับเรารายงานข้อมูลบ่อยครั้งอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องของ
อืม
iPhone นะเดี๋ยวย้ำอีกที มือหนึ่งที่น่าซื้อ budget phone ก็คือ
ค่ะ ก็คือ iPhone SE สาม กับ iPhone สิบสี่
อ่าตัวนี้
อ่ะ
อ่าตัวนี้อ่ะเลือกเอาสองอันอันเรามาสรุปละ
มีสองตัวเลือก ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าเป็น iPhone ราคาย่อมเยามือสอง
อืม ค่ะ
ที่พอไปได้ก็จะมี
iPhone 13 Pro Max ให้อันดับหนึ่งเลย
อืม
เอาเป็น priority แรกเลยนะคะ รองลงมา
ครับ
สิบสี่ Plus
อ่า
ค่ะ แล้วก็อันดับสุดท้าย iPhone 13
อ่ะก็ไปเลือกซื้อกันดู
ค่ะ
ก็ย้ำนิดนึงนะครับการซื้อขายสมาร์ทโฟนหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นมือสองดูให้ดีครับ
อืม
ดูคนขายให้ดีสอบถามให้เยอะครับมันไม่ผิดหรอกซื้อที่ไหนก็ได้แต่สอบถามให้ดีดูให้ดีนัดเจอตัวจริงถ้าเป็นไม่ได้เนาะได้ลองเล่นได้ลองจับได้ลองพูดคุยสอบถามข้อมูลต่างๆอย่าไปเชื่อถือข้อมูลออนไลน์มากนักเพราะว่าอาจจะถูกหลอกลวงได้เพราะมิจฉาชีพเราก็รู้อยู่ว่าเยอะมากนะครับ iPhone มันเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับก็ตรวจสอบให้ดีนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ
ใช่ถูกต้อง ค่ะ อืม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่อง iMoD Official ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน <laughs> ทีมงานนั่งอยู่กันเต็มเลย แล้วคลิปนี้นะคะ นุกนิกกับพี่เต็นก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ